ครับสวัสดีครับก็วันนี้ โตโยต้ากาญจนบุรีนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ ได้ทำการมอบรางวัลนะครับผู้โชคดีนะครับให้กับพี่สุวรรณเรือนอินนะครับซึ่งเป็นผู้โชคดีของ การเปิดตัว รถยนต์นะครับเปิดตัวรถยนต์ยาริสนะครับไปเมื่อเดือน กุมกุมภาพันธ์นะครับก็เป็น เป็นรางวัลที่พี่สุวรรณโชคดีที่เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งในสิบท่านทั่วประเทศนะครับที่ได้รับรางวัลเป็นส่วนลดพิเศษ หนึ่งแสน บาทนะครับซึ่งปัจจุบันพี่สุวรรณก็ได้ทำการออกรถจากเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ใช้รถ ยาริสไปแล้วด้วยนะครับนะครับตอนนี้เรามามอบรางวัลกันตามหลังทีนึงนะครับก็ไม่ทราบเป็นไงบ้างฮะเรื่องรถ
ก็ ขอบคุณโตโยต้าครับที่มอบรางวัลจากการเปิดตัวยาริสหนึ่งแสนบาทถือว่าผมโชคดีครับออกรถไปแล้วเพราะที่บ้านนี่ใช้โตโยต้ามาตลอดนะครับตั้งแต่สี่ห้าคันแล้วครับผมใช้โตโยต้าก็ใช้ง่ายครับสะดวกสบายดีครับบริการดีครับก็เลยมาซื้ออีกคันหนึ่งครับก็ถือว่าเราได้รางวัลส่วนลดพิเศษครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ